ต่อเนื่องไปดูกรณีของ BGRIM Power ตามที่เราได้มีการนำเสนอกันไปเมื่อวานนี้นะฮะในส่วนของ
ครับ
2 โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม
อือหือ
นอกชายฝั่งที่สาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าประเทศเกาหลีใต้
ครับ
ล่าสุดก็มีความชัดเจนในแง่ของตัวเลขพี่สุประชัย
ครับ
นะฮะที่จะเป็นมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้น กับผลประกอบการ
ครับ
หลังจากที่มีการ ดำเนินการจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือว่า COD ไปแล้ว
นะครับก็ถ้ารายละเอียดนะครับอย่างที่เราคุยกันนะครับว่า2โครงการนะครับตัวแรกก็คือตัวของหนากัวนะครับ ตัวนี้หนากัวบูฮาร์ดนะครับก็ถือหุ้นอยู่ 29% เศษๆตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนด COD นะครับก็คือ ปีธันวาคมปี 2568 ระยะเวลาการขายไฟนะครับ20 ปีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ธันวาคมปีหน้านะครับก็เริ่ม COD นะครับขนาดกำลังการผลิตโดยรวมนะครับก็อยู่ที่365 เมกะวัตต์อันนี้โครงการแรกนะที่เมื่อวานเนี่ยขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นะครับว่า365 เมกะวัตต์นะครับ COD ธันวาคมปี 2568 แล้วก็อีกโครงการนึงก็คือตัวของฮานบิดนะครับตัวโครงการของฮานบิดเนี่ยครับก็ ขนาดกำลังการผลิตนะครับก็อยู่ที่ จำนวนกำลังการผลิตอยู่ที่375 เมกะวัตต์อันนี้กำหนด COD ธันวาคมปี 269 อันนี้ที่เรารายงานไปเมื่อวานโดยสรุปนะครับก็คือเข้าไปถือหุ้น 49% แต่ประเด็นก็คือว่าที่น่าสนใจคือมีการประมาณการนะครับในแง่ของส่วนแบ่งกำไรตามสัดส่วนการถือหุ้นใน 2 โครงการนี้นะครับมีการประเมินไว้นะครับว่าจะมีกำไรเฉลี่ยเข้ามาใน
อืม
BGRIM นะครับประมาณปีละ 1,200 ถึง 1,400 ล้านบาทครับ
อืม
อันนี้ที่จะเข้ามาหลังจากมีการ COD อย่างที่บอกฮะโครงการแรก COD ธันวาคมปีหน้าแล้วก็อีกหนึ่งโครงการธันวาคม ปี 269 นั่นเองนะครับนะฮะ
ก็2โครงการมี หนากัวกับฮานบิด
อ่า ใช่ครับ
1,200 ถึง 1,400 เมกะวัตต์ขออภัย 1,200 ถึง 1,400 ล้านบาทในแง่ของประมาณการ
ครับ อือหือ
ส่วนแบ่งกำไรที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ในช่วงต่อจากนี้แล้วก็แน่นอนนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็น2โครงการที่
อืม ครับ อือหือครับ
ถูกต่อยอด
อ่า
ออกมาจากการประกาศ
ครับ
แผนการเข้าลงทุน
ครับ
ในเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย BGRIM เขาประกาศแผนไว้น่าสนใจ
ครับ
ในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานลม
อือหือ
นะฮะร่วม1,000 เมกะวัตต์นะ
ใช่มีอยู่5โครงการประมาณ 1,000 เมกะวัตต์เป็นลมนอกชายฝั่งทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างครั้งที่แล้วคงจำก็ได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการแรกเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่า517 เมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็ ได้ใบอนุญาตประกอบกิจการผลิตไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้โครงการแรกนะครับแล้วก็โครงการที่2อันนี้ก็กำลังการผลิตนะครับ99 เมกะวัตต์ด้วยกันได้รับใบอนุญาตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโครงการที่3ก็มูลค่านะครับขออภัยกำลังการผลิตนะครับ99 เมกะวัตต์นะครับอันนี้ก็ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีที่แล้วแล้วนะสำหรับโครงการที่3และก็โครงการที่4ของเขานะครับก็คือกำลังการผลิตนะครับอยู่ที่240 เมกะวัตต์ด้วยกันอันนี้ก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีกำหนด COD ในปี 2569 แล้วก็อีกหนึ่งโครงการโครงการที่5เนี่ย 75.6 เมกะวัตต์ด้วยกันอันนี้ก็ได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ตั้งแต่ ในช่วงของปี 67 เป็นต้นไปอันนี้ก็ตามไทม์ไลน์นะ5โครงการที่มีการประกาศไว้ตั้งแต่ต้นปีประมาณปลายปี 2015 ต้นปี 66 ที่ผ่านมานะครับก็โครงการนี้เป็นโครงการที่มีมูลค่ากำลังผลิตโดยรวมนะครับก็คิดอยู่ประมาณสัก 1,030.6 เมกะวัตต์ด้วยกันก็เป็นโครงการวินด์ฟาร์มทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่รวมกันแล้วถ้าดูจากพอร์ตตรงนี้อีก740 เมกะวัตต์นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย พอร์ตของโรงไฟฟ้าพลังงานลมของ BGRIM ที่ในเกาหลีใต้นะครับรวมแล้วก็อยู่ประมาณสัก 1,770 กว่าเมกะวัตต์ด้วยกันนั่นเองนะครับนะฮะ
คุณสุวัฒน์สินสาดกก็มีมุมมองเป็นบวกนะครับต่อพัฒนาการที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
สำหรับทาง BGRIM ก็ประเมินว่าโครงการใหม่2โครงการนี้เนี่ยมีอัตราผลตอบแทน
ครับ
จากการลงทุนนะครับหรือว่า IRR เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10% ด้วยกัน
ครับ
ประมาณการกำไรสุทธิในปี 2567 ก็คือปีนี้นะครับก็จะเติบโต จากปี 2566 ที่ผ่านมา
ครับ
ทำตัวเลขไว้ที่ 3,000 ล้านบาท โดยกำหนดคำแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมาย 34 ถึง 35 บาท
นะครับ
อันนี้ก็เป็นกรอบในส่วนของราคาเป้าหมายซึ่งก็ถือว่าเป็นอัพไซด์
ฮะ
ที่น่าสนใจจากราคาในปัจจุบัน
นะครับก็ถือว่าสอดคล้องเมื่อสักครู่คุณกรภัทรก็ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่36 บาทนะสำหรับ ตัวของกรุงศรีพัฒนสินอันนี้ก็ให้ไว้แล้วก็อันนี้ยังของคุณกรภัทรเนี่ยยังไม่รวมเรื่องของ รายได้หรือว่ากำไรที่จะเกิดขึ้นจาก2โครงการใหม่นี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับBGRIMราคาในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเริ่มปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับตัวเพิ่มขึ้นรอบใหม่หรือเปล่าหลังจากในรอบที่ผ่านมานะก็ขึ้นไปเนี่ยก็แตะระดับประมาณ30 บาทแล้วก็มีการย่อตัวลงมาค่อนข้างจะแรงแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญน่าสนใจนะครับไตรมาสแรกของปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่า ตอนนี้นะครับราคาก๊าซธรรมชาตินะครับตอนนี้มีการปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญตามราคาน้ำมันขณะเดียวกัน ค่าไฟรอบใหม่เนี่ยสูงกว่า 3.99 บาทในงวดที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่น่าสนใจของ BGRIM ก็คือว่าในแง่ของไฟที่ขายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่า SPP ต่างๆ อันดับแรกคือค่าไฟเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันต้นทุนค่าก๊าซลดลง เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้งบของไตรมาสแรกของปีนี้ของ BGRIM ก็เป็นที่น่าจับตาเหมือนกันนั่นเองนะครับ